อีกหนึ่งข่าวดี
กับ
ที่ในวโรกาส ที่บอกว่าเป็นวโรกาสอันเป็นมหามงคลเลยทีเดียวนะคะเนื่องในวโรกาสอันเป็นมหามงคลในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ
ครับ
ทางสำนักพระราชวังนะคะได้มีการออกประกาศเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผ่านระบบออนไลน์ค่ะที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th นะคะระหว่างวันที่ 1-5 มิถุนายน 2567 ค่ะโอกาสนี้นะคะก็ขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านค่ะร่วมแสดงความจงรักภักดีโดยการทำความดีมีจิตอาสาถวายเป็นพระราชกุศลอย่างพร้อมเพรียงกันนะคะและสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมกันถวายพระพรชัยมงคลก็สามารถที่จะเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของหน่วยราชการในพระองค์นั่นเองค่ะ
ครับ ครับ
ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 มิถุนายน
5 มิถุนายน
2567 นะคะ
ครับผมนี่ก็เป็นเรื่องราวเป็นมหามงคลของพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทยนะครับ
ค่ะ